อ๋อ
หมดแล้ว12
คนมาจากที่ไหนนะคะพี่ยโสป่ะ เมื่อวานไม่ได้มา ต้องถามแม่ค้าที่อยู่ตรงนี้เนาะ
เยอะเป็นล้าน
เมื่อวาน มีพระมาสวดใช่ไหมคะพี่
จ้ะมีพระมาสวด
มากี่องค์เนาะค่ะ
สี่จ้ะ
สี่องค์ จากคนที่โชคดีมีโชค
โทรศัพท์ตกอีกแล้ว
นี่แบกลุงเหรอ
จากผู้โชคดีนะคะ ถูกเยอะไหมคะพี่เขาถูกเยอะไหมคะ
โมโหเลยละว่าได้หลาย
เต็มเลย
ได้หลาย จากยโสเนาะ ถูกตัวเลขของอาจารย์ต๊อดป่ะจ๊ะ
ว้าว
จำปั๊บ
แปดเก้าเก้าแปด
อาจารย์ต๊อดให้ตัวไหนเนาะรอบแรกให้915เนาะ
ถูกฮานอยมั้ง
ไอ้งานนี่ไป
อ๋อถูกฮานอยบ่
หรือห้วยลาวอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ฮานอยก็ถูกหวยลาวก็ถูกมั้ง
อ๋อฮานอยก็ถูกหวยลาวก็ถูก
แม่มุกไปว่าซื้อที่ขอแล้ว
ได้ถูกจากตัวเลขอาจารย์ต๊อดเนาะ ได้เยอะนะคะท่านผู้ชมนะคะ เอาพระมาสวดนะคะ เมื่อวานสี่รูปสี่องค์นะคะ
เอา
นั่น สบงจีวรใช่ไหมคะ
เอามาขายตาหน่อยไป
ค่ะพระธุดงค์ค่ะ
พระธุดงค์
เอามาเส้น
อ๋อ มาพระธุดงค์มา พักอยู่ที่นี่เนาะ มีกี่รูปคะ
หนึ่งรูปค่ะ
หนึ่งรูป มาเมื่อไหร่แล้วคะ
มาเมื่อวานค่ะ
อ๋อเมื่อวาน
เมื่อวานตอนเช้า
เมื่อวานตอนเช้าเนาะ หันไปเจอพอดี
แกบอกว่าแก ให้
ดีใบเส้นได้อยู่เงื่อนบุญ
61 แต่ งวดนั้นเราไม่เห็นเนาะแม่เนาะ เขามาตอนไหนไม่รู้ แกบอกว่าแกให้61ตามหาคนขายข้าวสาร แกบอกว่าแกบอกคนขายข้าวสารหายังไม่เจอไม่รู้ใครคันไหน
อ๋อพระธุดงค์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาตามหาคนขายข้าวสาร
ขายข้าวสาร
เขาให้หวย
โอ้แต่
แกบอก
เขาให้61ตรงๆเลย
จะให้ตัวเดียว61
ตัวเดียว 61 ให้คนขายข้าวสาร
อ๋อให้ 61 ตัวเดียว อ๋อ
ให้คนขายข้าวสารแกบอกว่า เจอคนขายข้าวสารบอกหน่อยแต่ไม่รู้คันไหน
อ๋อ
ค่ะ
เนาะ มันหลายคันเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
คนขายข้าวสารนะคะ
คนขายข้าวสารถ้าดูอยู่ก็มาหาพระหน่อยเด้อแกตามหา
กอง น้ำหนักน้ำหนัก
อ๋อยังตามหาอยู่เนาะ
จ้ะ ยังตามหาอยู่
แสดงว่า แสดงว่าให้ที่นี่ใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ
อ๋อให้ที่นี่ที่หลักกิโลเนาะ
ค่ะ
ประมาณ2 ตัน 3 ตัน
แกมางว ดก่อนนู้น
อ๋อมา
งวด 61นี่แหละค่ะแต่แกมาวันไหนไม่รู้
มาก่อนหวยออกอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
มาก่อนหวยออกอะ ตามหา
ไปไหนไปไหนไปไหน
ตามหา
ตามหาคนขายข้าวสารค่ะ
คนขายข้าวสาร ยังไม่เจอเนาะพี่เนาะ
ยังไม่เจอค่ะ
คนที่ขาย
แกบอกว่าแกบอก61แกน่าจะถูกเยอะแกบอกว่าแบบนี้ค่ะ
อ๋อคนที่ขายข้าวสารน่าจะถูกเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะแกบอกแบบนี้
อื
นั่งลง
ม
นั่งลงขาจะตกนั่งลงลูก
ค่ะ
นั่งลงค่ะนั่งลง
จ้ะขอบคุณมากนะคะจ้ะ
ค่ะ
นั่งลงค่ะ
ค่ะ
ครับ
กราบนมัสการจ้า
ปู่เรียกปู่สุทัศน์ก็ได้เนาะ
เป็นผู้ชายถูกฆ่าตายคนฆ่าตายนี่กี่เป็นพวกชุมทหารนะตำรวจเนี่ยล่ะ
ปู่นี่แหละอ่ะ
ฆ่าเขาตายเป็นนั่นนี่
อืม
ครับ
ฉันก็เลยมาสวดในเพื่อนสวดอยู่นี่ล่ะ
บ่
มาสวดกันเพิ่นเขานี่ไม่ด้วยน่ะ
ครับ
ตอนแรกฉันอยู่ป่าพุ่นอยู่ป่า
ปู่เป็นไปเป็นมายังไงที่ปู่อะไรมาหลักกิโลครับปู่
รัตนะ ฉันจำพรรษาปีนี้ฉันจำอยู่จังหวัดมุกดาหาร
มุกดาหารนะปู่
พอฉันฉีดวัคซีนเข็ม2แล้วฉันก็เลยธุดงค์ไปกรามขับ
ครับ
จะไปบ้านเกิดเมืองนอนทั้งบุรีรัมย์เขา
อืม
อ๋อ
ละแต่ไปว่าถึงกับมาหอดแถวนี้ก็มีแต่พี่แต่น้องกันก็เลยมาอยู่นี่ก่อน
อ๋อ
จ้า
นี่แหละคือความหมาย
ครับปู่
มาพักก็เลยไปบอกผู้ใหญ่บ้านมันออกมาพอดีผู้ใหญ่บ้านบ่ว่าง
อืม จ้า
ครับ
นี่ก็เป็นลูกหลานเราล่ะผู้ใหญ่บ้านก็ได้
จ้า
อ๋อ
เมื่อคืนก็พากันมาสวดมนต์อยู่นี่เต็มละ
มาสวดมนต์อยู่นี่เลยเหรอปู่
อ๋อ
สวดอยู่นี่เมื่อคืนเป็นโอ้หลายสิบคนอยู่ สวดน้ำกันอยู่เนี่ย
อ๋อ
มาเมื่อคืน12
สวด
คน
12 คนดิ
จ้า
12 คน
สวด 12 คนเมื่อคืน
มาสวดอยู่พี่
สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณคุณบิดาคุณมารดาแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาต่อพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
เพราะเครื่องยืนยันของคนดีคือความกตัญญู
ครับ
นี่เรียกสวดถวายพรพระผู้มีพระภาคเจ้า พุทธคุณ56ครั้งสังธรรมคุณ41ครั้ง
อืม
พุทธคุณ56ครั้งธรรมคุณ41ครั้งสังฆคุณ14ครั้ง
ครับ
คุณบิดา21ครั้งคุณมารดา12ครั้งแล้วรวมกันมันสิเป็นจักร้อยเท่าไหร่ดอกสวดมาเกินสวดชั่วโมงกว่าเนาะ
สวดเมื่อคืนชั่วโมงกว่า
ครับ
เดี๋ยวชั่วโมงกว่า
ชั่วโมง
ครับ
พอมันหยุดซ้อมเมียดู
กว่าๆจังแล้ว
แล้วเป็นจะไดปูทั้งมาหลักกิโลได้มัน
อืม
ฮะ
มาไม่รู้ หลวงปู่รู้ไหมว่าตรงนี้มันดังมากสถานที่ตรงนี้ดัง
บ่รู้คือกัน
ไม่รู้คือกันเลย
พอมาไกลนักข่าวเพิ่นก็เล่าให้ฟังว่าเขาเจ้าเอาเลขอยู่นี่ดังตัวได้ถึง16งวดซ้อนเพิ่นว่า
จ้าแม่นจ้ะ
อ๋อ
ฉันก็เลยมาเอาเลขอยู่เสาด้วยกันฉันก็เขียนไปทางเดียวซ้ำเขียนไป61ที่จริงมันเป็น
61
อืม
16ฉันก็
อืม
อืม
เลยบอกคนขายข้าวสารเอาเด้อตัวเดียวนั่นเลยบอก
ตัวเดียวเหรอ
อืม
บอกคนตัวเดียว
คนก่อสร้างก็ถูกหลายอยู่
ที่ฉันบอก 61ตัวเดียวที่
ครับ
แต่ฉันบ่รู้ว่า
อืม
อ๋อ
เพิ่นอยู่ไสตอนนี้เพิ่นอยู่ว่าคนสารคาม
บ่อาจจะอยู่สารคามละมั้ง
อ๋ออยู่สารคาม
ว่าอยู่สารคามแต่ผู้เมียที่เป็นคนเขียนนี่
อ๋อค่ะ
แต่ผัวคนสารคาม
ครับ
จักกี่เท่าไรเฮาก็บ่รวมเพิ่นดอกเฮาบ่ได้หวังอิหยังดอกเฮาบอกก็ได้
ครับ
จ้า
พอเพิ่นมาใส่บาตรแล้วเพิ่นใส่บาตรด้วยความเต็มใจและด้วยความศรัทธาบุญก็เลยเกิดแก่เราซื่อดอก
อืม
ค่ะ
นั่นล่ะนั่นคือบุญมันเกิดขึ้นแบบคือศรัทธานั่นล่ะเพิ่นว่าอยากไม่อยู่ไม่กินอยากร่ำรวยให้ทำนาบนพลานหินก็คือใส่บาตรหยาดน้ำ
จ้า
ทางสำเร็จของบุญมันมีอยู่3ทางให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา
ค่ะ
เพิ่นว่าทานให้ศีลรักษาภาวนาเจริญยิ่งมีบุญก็ต้องมีศีลมีกินก็ต้องมีทาน
ครับ
บางคนมีแต่กินบ่มีทานเพราะว่าการให้ทานเสมอด้วยการรบกับความตนีก่อนที่ชนะการรบได้มันจะต้องเอาชนะทุกสิ่งอย่างให้ได้ก่อนชนะใจตัวเองจึงจะให้ทานได้ซึ่งเรียกว่าการรบแม่นบ่ล่ะ
จ้า ค่ะ
เนี่ยการ
แม่น
ครับ
ทำบุญให้ทาน
จ้ะ
อืม
พระพุทธเจ้าบุญสอนไว้เกิดเป็นคนควรให้ทานละ3ตาม4ทีละกรรม5ละ3คือละความโลภละความโกรธละความหลงนี่คือละ3ตาม4ก็คือเจริญพรหมวิหาร4มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมตตาคือความรักใคร่ปรารถนาจะให้ผู้อื่นมีความสุขเมตตา
ครับ
พ้นทุกข์กรุณามุทิตาคือความพลอยยินดีเห็นผู้เขาอื่นเอื้อนดีเขาก็ดีใจน้ำเขาดีใจตามเขาแตกแยกกันเขาเกิดอุบัติเหตุเกิดภัยอันตรายอย่างที่กับว่าซ้ำเติมเขา
จ้ะ
อุเบกขาคือความวางเฉยไม่ซ้ำเติมเขาแต่พยายามจะช่วยเขาอยู่เสมอเท่าที่จะทำได้นี่เรียกว่าอุเบกขานี่
เยอะไหมปู่ที่มาขอส่วนบุญส่วน
ว่าท่านปรากฏปันไหน
อ๋อ
พอมันขึ้นสวดอยู่พอมันคืนฉันบ่นอนตัว พอท่านนอนได้หมดคืนเนี่ย
ว่าท่านนอนเหรอปู่
ว่าท่านนอนเลยทอนอุบลถ้าจังหวัดสระบุรีถ้ำโพธิสัตว์
อืม อ๋อ
ตอนนี้ทำ
ปู่ไปอยู่
อยู่ในถ้ำ
ไปอยู่ในถ้ำบ่จ้ะส่วนมาก
อยู่ในถ้ำ
อืมออกธุดงค์อยู่ถ้ำ
นั่นล่ะ ออกธุดงค์อยู่ตามถ้ำตามภูถ้าเราที่เขาพรรษาฉันจังเขาวัด
อืม จ้ะ
อืม
ออกไปอยู่ในวัดถ้าบ่เขาวัดก็ไปต้องไปอยู่ลูกคนในเขตก่อนไปขออยู่ได้รู้คนในเขต
อืม จ้ะ
ครับ
แต่เขตเขาอนุญาตไปอยู่ไสก็ได้ถ้าเขาอนุญาตก็อยู่บ่ได้
ปู่มาได้จักมื้อแล้วจ้ะเนี่ย
นี่แหละมือที่สองมา
มือ
มื้อที่
อยู่นี่
ที่สอง
สอง
มือแรงก็สวดต่ออีก
ครับ
อ๋อ
นั่นแหละสวดอันนี้อันยาเทวตานี่เกี่ยวกับเทพเทวดาโดยเฉพาะ
จ้ะ จ้ะ
อืม
นั่นแหละ ยาเทวตาเกี่ยวกับภูมิกับเทวดาต้นบทนี่หยาดน้ำก็ได้แผ่เมตตาก็ได้ แต่ถ้ายานพูดผีปีศาจให้สวดอัฐิ
อืม จ้ะบัดนี้ปู
กับวิปัสสิสะ
มาอั่นหลักกิโลนี่ พ่อได้ข่าวว่าพ่ออั่นคนขายข้าวสารแม่นบ่จ้ะ
แม่นคนพ่อคนขายข้าวสารเพิ่นว่าอยู่สารคาม
อืม จ้ะ
ครับ
เพิ่นมาใส่บาตรฉันอยู่ช่วง บ้านนี้ยังดอกที่พระยมพ่อไปนั่นล่ะ มัน
เลยบอกเลขเลย
อืม
ก็เลยเอาด้วยโยมตัวเดียวนั่นล่ะ
ตัวเดียวปู่พอจะโปรดได้ไหมปู่ตัวเดียวอะงวดนี้
ตอนนี้พระท่านปรากฏมันให้มันแน่นอนก่อน
ให้
ตอนนี้
อืม
มันแน่นอนป่ะ
พอเพิ่งเริ่มสวดเปรมันพืชกำลังหวานยังมาให้ผลตอนนี้
อืมตีความฝันปู่อะไรปู่ฝันว่าจังไหนนะ
นั่นล่ะ วันว่าผู้ซ้ายถือขาตาย
งวด
ที่หลายคนอยู่
อ๋อ
นั่น
ผู้ชายถูกขาด
แต่เป็นเจ้าหน้าที่เด้เขาขาพวกนั้นคือที่เป็นทหารล่ะ
อืม อืม
ขาพวกนั้นขาตาย ฉันไปเบิ่งโอ้เขาขาตายเมื่อเพื่อนนี่พวกนี้แสดงว่าเป็นจังไดในนิมิตนะ
ไม่มีอ๋อในนี้
R2 ย3ตายให้ตี3กับ0ทำน่ะ
ครับศูนย์ปู่ลองเขียนให้ไว้หน่อยได้ปู่
ทำนั่นล่ะ บ่ต้องเขียนดอก
เดี๋ยว
จำเอาบ่ต้องเขียนดอกเขาตีทำนั่นตามหลัก
จำเอา ให้คนอื่นเขียนก็ได้จ้ะ
นั่นล่ะ
เดี๋ยว
ตามที่เขียนบางคนตีเว้นถ้าพันว่าได้จับกบ
เดี๋ยว
นะให้ตี29 นั่นล่ะตามให้ก1บ2กบให้ตี 29แต่กบให้พันได้จมมาตี29ถ้าฝันว่าได้จับปลาตี73ปลานี่เป็น3ก็ได้เป็น8ก็ได้นั่นแห้ละทำนายฝันที่จะเรียนทำนายมาเขาเจ้าจะทำนายตามพยัญชนะ
อืม ตี29ถ้ากบให้ตี 29 โอ โอ้ ครับ
ถ้าใกล้กับตี3กับ9ถ้าใกล้ตีกันให้ทื่อ09ถึกเต็มล้าน ถ้าฝันว่าไก่ชนกันมันใจหายกันมันศูนย์
โอ
นั่นแห้ละให้ซื้อ09เลยถึกมันบ้าน
อืม จ้ะ
ถ้าฝันถ้านิมิตเขาเอาของมาขายให้ว่า3ตัวร้อยให้ไปซื้อ311ก็ถึกมันบ้านนั่นแหละเขาว่า
อืม
อืม
3ตัวร้อยพื้นร้อยหนึ่ง มันรอร้อยเลขหนึ่งมันเบิ้ลหนึ่งนะเขาว่า3ตัวร้อยก็ให้ซื้อ 311ถ้า
อ๋อ ค่ะ อืม
ถ้าเป็น
จักรยาน3ล้อคันเดียว3ล้อปั้นนะ
จ้ะ
ครับ
เคยเห็นว่าจักรยาน3ล้อรับจ้าง
เห็นนะครับ
เห็นจ้ะ
ถ้าคันเดียวมีแต่ผู้ชายขี่ด้วยกันทั้งหมด3คนให้ซื้อ358เพราะมีแต่ผู้ชาย
358 โอ
ค่ะ
นั่นแหละคือทำนายของท่านที่เรียนมา
้
ผู้ชายกับ3คนมันก็เป็น358 3ล้อกับ 3อยู่ดาวนะก็เลย358
อืม
ถ้าฝันเห็นคนเก่าเก่าเห็นคนเดิม
คนเก่า
คนเดิมๆอย่างนี้นะครับ
คนเก่าคนเดินแต่เก่าแต่ก่อนเขาให้ตีเก้า
ครับ อ๋อให้ตีเป็นเก่า
ตีหลักเก้าเป็นหลักเดินเก้าเลย
เป็นเก่าเลย
เดินเก้าหาเลย
เมื่อกี้ปู่ฝันว่าจังไดเนาะจ้ะ
ตำรวจคนตาย
คนตาย
คนตาย
เจ้าหน้าที่ขาตาย
อ๋อเจ้าหน้าที่ขาตาย
เจ้าหน้าที่ขาตาย
เจ้าหน้าที่ขาตาย
นั่น เจ้าหน้าที่ขา
แล้วตีเป็นจะไหนปู่ตีเป็น
ถึงกับตีจังถึงว่าฉันบอกเพิ่มหนึ่งตี นั่นละตายตอนหนึ่ง R 2 ย3ตี 3ตอนหนึ่ง
ตอนหนึ่ง
R 2 ย3ค่อยตี3คนตาย
อืม
นั่นละตีสายก็ตีท้ายตัวท้ายก็ศูนย์เนี่ยมันตายเนาะ
ศูนย์
ก็30เนี่ยเนาะ
ก็30 อ๋อ
มันตีได้แค่เลขสองตัว
แต่ว่าตัวแท้ๆยังไม่ทันปรากฏ
อืม
บ่ทันมั่นใจเพราะตอนนี้
อ๋อว่าท่านมั่นใจ
มันต้องอาศัยการภาวนาเรื่อยสวดเปรียบเหมือนกับก
จ้ะ
อื
ารเจริญภาวนาล่ะเป็นหลัก
ม
ต้องเจริญมันเจริญภาวนา
อืม
แบบนี้บ่จ้ะปู่แม่นบ่จ้ะถือบ่จ้า
ตัวนั่นละ นั่นละ30นั่นละ
อืม
นั่นละตายเขาตีสาม
ตายกับตีสามเนาะปู่เนาะ
เขาตีตามพยัญชนะ
อืม
ตอหนึ่ง
อ๋อ
R 2 ย3เนี่ยตายให้ตีสาม ถ้ากบให้ตีสองกหนึ่งบสอง กบให้ตีสองกับเก้า นั่นละตามพยัญชนะมัน
จ้ะ
อืม
ปู่แล้วหนูชอบฝันแบบมีคนเอาของมาให้อย่างนี้
ก็กบ มีของมาให้
เราตียังไงคะ
อืม
นั่นมันเป็นปลาลำปลา
ครับ
จับนิมิตบ่ได้
อืม
มันหลอกลวง
อ๋อ
พันเป็นหลอกลวงพันปลาลำปลาท่านว่ามีคนเอาของมาให้บ่ได้หรอกมันตัวเขา
ครับอืม อืม
ที่ฉันทำนายมานั่นแหละ มันทำนายลักษณะคนจะถูกเลขฉันบอกไปที่นี่ ต้องเป็นพุทธนิมิต
พุทธนิมิต
ฝันเห็นฝันพุทธนิมิตอะฝันเห็นพระพุทธรูปฝันเห็นพระพุทธเจ้าฝันเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฝันเห็นงูที่ไม่มีพิษและฝันว่าได้ลงน้ำอย่างนี้ถูกล้านเปอร์เซ็นต์ นี่เขาเรียกพุทธนิมิต
อืม
พุทธนิมิตอ๋อ
เป็นที่นิมิตที่เป็นมงคลยิ่งนี่เถอะถ้าฝันแบบปลาล้ำปลาเนี่ยถ้าฝันที่เสียเงินคือฝันว่าได้เข้าห้องน้ำอย่าไปซื้อเลยเสียหมด
อ๋อ
ไม่ได้เข้าห้องน้ำ
ฝันว่าเราได้เข้าห้องน้ำอย่าไปซื้อเลยเสียทรัพย์หมด
อืม
นั่นละเสียทรัพย์นั่นละ
อ๋อ
แล้วหนูเคยฝันเห็นพญานาคอะค่ะหาง
มันพญานาค มัน ก็เป็นมงคลคือกันพญานาค
อืม
ชาติในอดีตเราอาจจะเป็นเคยเป็นลูกเป็นหลานเขา
อืม
นั่นละถ้าฝันเห็นพญานาค นั่นละ เป็นพอนาคอยู่กับพระพุทธเจ้านั่นละ ส่วนงูนี่เป็นบริวารของพญานาค
อืม
ถ้าฝันเห็นพญานาคในอดีตชาติอาจจะเป็นลูกเป็นหลาน นั่นละ
อืม
นั่นละทำนายที่ทำนายมานั่น ถ้างูให้ตีสองตีเจ็ดถ้าฝันเห็นงู
ตีสองตีเจ็ดแต่แผ่นงู
งอหนึ่งอูสองเขาตีสั้น
อ๋อ
งอหนึ่งอูสอง
โอ้
พ้นก็ออกห้องนึงคือกันอยู่ในมันฝันว่าได้ลงน้ำฝันเห็นงูฝันเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนิมิตไงมาเนี่ยคือล้อเราสวดก่อนสวดบอกเทพเลี้ยง
เออนะ
อืม
เทพเลี้ยงเพราะฉันนี่ขึ้นเสาเอกอยู่นี่ว่าท่านเห็นเสาเอกมา
อืม
เสาเอกคุมกองฉลาก
โอ
นั่นละเสาเอกเนี่ยเปรียบเหมือนพระพุทธเจ้า
้
เพราะพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกของโลกเราจะต้องตั้งเสาเอกสูง1 เมตรเที่ยงบวงสรวงจะมีดอกบัวขาว10 ดอกกล้วยสับปะรด1 หวีธูปเทียนธูปหอมขึ้นนั่นนี่ยังขึ้นตรวจเลย นั่นละ
อ๋อจะต้องทำพิธี
นั่นละ ทำพิธีสวดเด็ก
อืม
นั่นละนี่ข้าเจ้าว่าท่านข้าเจ้าทำเสาว่าท่านเสร็จ
ปู่จะรอ ทำอยู่ใส่ปู่ตอนนี้
ทำอยู่นี่แหละข้าเจ้าทำอยู่ในบ้าน
ในบ้าน
มานี่แหละ น้ำพอแล้วก็ลังปรึกษาคนที่ไปหาใหม่มาให้ไม่เห็นให้
อ๋อเดี๋ยวจะไปที่บ้านพออยู่วันไหนเนาะปู่จะทำวันไหนเนาะ
ไปทำเสาเอก มันยังขาด
คุณพี่จะทำวันไหนเนาะ
ไม้เยอะ
จะทำอะไรเอ่ย
ขาดเสาเอก เสาเอกมันงานนี่จ้างอะไรก็บ่ไกลเลยนั่นล่ะ
อืม
คือขันบอกแท้เพิ่นก็ยังบ่เอาเนาะ57เนาะ
จ้ะ
บอกร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะ โอ้ยอาจารย์ ผัดมืดเลขออยแท้ฉันผัดเพิ่นมาโทรมาถามว่าฝันว่าได้จับปลา ตีให้พิษแต้มเดียวตีให้แปะหาแปมหลวง57ล่ะ
อืม
แต่ทะเบียนรถตัวข้างทางก็4457มันเลข4ตัว
จ้ะ
รถกรุงเทพตกอยู่ฝั่งทางนี้
จ้ะ
รถเก๋งคนก็ถือหลายอยู่ดอกเขาเอารถคันนั้นไป
อืมจ้ะ
นั่นล่ะถือหลายอยู่แต่เขาก็บ่ได้ซื้อดอกเขาเป็นพระ
จ้ะ
นอกจากไปก็แล้วไป
แต่ว่าไปซี่บอกโยมนี่ที่มาขายข้าวสารนี่ก็เต็มๆเลยเนาะจ้ะเนาะ 61
เต็มมันล่ะเต็ม
หลักกิโลเนาะจ้ะเนาะ
61เต็มๆเลยนะ
ตัวเดียวนั่นล่ะ
ตัวเดียวหลักกิโล
แม่น บอก61ละโยมเลยว่ะก็บอกเราตัวเดียวเรามาใส่บาตรพอดีฉันก็ได้ย่างเขารัตนะ
อ๋อจ้ะ
ฉันไปรัตนะก็เลยไปพักอยู่ป่ารัตนะ
จ้ะ
อยู่บ้านอิหยังสร้างบกเนาะแม่นบ่
สร้างบก
บ้านสร้างบกพักอยู่ในป่าสร้างบก
สร้างบกนะ
ตอนนี้กุฏหลังนั้นมันทางสิผูมาแล้วฉันเลยต้องการเงินสิไปเปลี่ยนหลังคาใหม่
อ๋อ
ถ้ามันฉันไปอยู่นั่น
จ้ะ
โอ้
นั่นล่ะไปเปลี่ยนสันนี่ยังไม่ถ้ามันสิอยู่นั่นแต่เดี๋ยวอยู่เขตนี้ก็ต้องปรึกษาหลายๆด้าน
ครับ
จ้ะ
แต่ก่อนนี่มันบ่เข้าพรรษาอยู่ไสก็ได้ดอกในวินัยเพราะมันนอกพรรษา
จ้ะ
แต่ถ้าไล่กันแบบละเอียดนี่เขาบ่ว่าไปดอกพยมไม่เรียนทางธรรม
ครับ
ถ้าเรียนทางธรรมเขาสิเข้าใจตัว ถ้าพามาจากต่างถิ่นต่างแดนน่ะมันจะต้องมีพุ่นถ้าเอากฎหมายละเอียดจะต้องขอใบเดินทางจากเจ้าคณะจังหวัดคือเขาเจ้าคณะอำเภอ
จ้ะ
มันมีใบเซ็นอนุมัติแต่อันนี้อาศัยว่าฉันบวชโดนแล้วฉันเลยก็บ่ต้องไปขอดอก
อืม บวชจากพรรษาแล้วจ้ะ
11พรรษาแล้ว
อ๋อ11
โอ้ 11
ฉันไม่ได้บวชใหม่
พรรษา
พรรษา
ถ้าบวชใหม่เขาต้องมีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายอีกหลายขั้นตอนที่เขาบวชหลายแล้วเขาอาศัยว่ารู้จะค้นรู้จากเส้นทาง
จ้ะ อ๋อจ้ะ
เขาก็เลยบ่ต้องไปพะวงหยังนะ นั่นล่ะบ่ต้องไปคิดยาก
แล้วเห็นพูดถึงหลวงปู่สวงจะไงครับเมื่อกี้นี้
หลวงปู่สวงแต่ก่อนฉันเคยไปปฏิบัติธรรมอยู่ ศรีสะเกษกับอาจารย์ปรีชาภาสโกองค์นั้นรับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
โอ
10นั่นล่ะเพิ่นเป็นกรรมการสอบฉันในมือสุดท้ายไปสอบอยู่10มื้อ
้
นั่นไปสอบเป็นโครงการของพระเทพไปสอบสมัยสอบอยู่วัดโนนสูงบารารามกับพระครูภาวนาวิสุทธิคุณหรือคุณหาร
โอ้ครับ
จ้ะ
สมัยนั้นไปสอบอบรมนักเรียนนักศึกษาประมาณ1,000 กว่าชีวิต นั่นล่ะไปสอบอยู่10
เคยเห็นหลวงปู่สวงไหมหลวงปู่เคยเห็นไหมแต่ก่อน
มื้อ ตัวจริงฉันไม่เคยเห็นท่าน
อ๋อ
ไม่เคยเห็นท่าน เห็นแต่รูปท่านกับบูชาศรัทธาท่านเท่านั้นกับได้คาถาของท่านจากทางวิทยุ
อืม
โอ้
อืม
ก็เท่านั้นเอง นั่นล่ะตัวจริงไม่เคยเห็นท่าน
อธิษฐานท่านตลอดไหมเวลาเดินธุดงค์ปู่
ฮะ
อธิษฐานถึงท่านตลอดไหมเวลาเดินธุดงค์เดิน
ก็ภาวนาคาถาท่านเดียวอีบะอีบะสองคำนี่ละ
อะไรนะปู่
อีบะ
อิบะอิบะ
นี่เป็นคาถาหลวงปู่สวง
อีบะ อีบะ
อีบะ ออีอีเนี่ยอีบะ
อีบะบะก็สระบอบัวบอไม้ไม้สระ
บอยไม้สระอะเขาเรียกอีบะ
มันเป็นแปลว่าไงปู่ทำไมอีบะ
เป็นภาษาเขมรเฮาก็บ่รู้เพราะเฮาฟังเขมรบ่ออกต้องถามคนเขมร
อีบะผมก็เมนนะปู่แต่ว่า
อีบะ
อีบะเอ๊ะ
อยากแปลว่าหยังบ่นี่
แปลบ่เป็นหนูก็แปลบ่เป็นด้วยกันจ้ะ
แปล เป็นกันนะปู่
ที่
อี
ต้องถามคนเขมรเพราะหลวงปู่สวงแล้วเป็นพระประเทศเขมรตัว
ครับ
แล้วมันภาษาไทยเฮาแล้วข้ามมาแต่ประเทศเขมรหลวง
อืม
เคย
ปู่สวงหลวงปู่คูณหลวงปู่ผาในสายเดียวกัน
เคยนิมิตนะ
เพราะหลวงปู่สวงนี่เป็นอาจารย์ของหลวงปู่ผาดเลย
ครับอ๋อ
หลวงปู่ผาดเป็นอาจารย์ใหญ่ของหลวงปู่คูณเลย
อืม
นั่นแหละสายงานยังไงหลักๆที่ฉันศึกษามา
แต่หลวงปู่สวงนี่ถือว่าสุดยอดเลยเนาะ
นั่นสุดยอดเป็นอาจารย์ไงหลวงปู่ผาดเนาะมีแต่อายุร้อยกว่าหมดเลย
จ้ะ
นั่นแหละหลวงปู่ผาดฮู้จักว่าหลวงปู่ผาดโยมอำเภอบ้านกวด
บัวจ้ะ
รู้จักอยู่ครับ
บุรีรัมย์ นั่นแหละอาจารย์หลวงปู่คูณตัวอาจารย์ใหญ่เรา แต่ก่อนก็เคยได้เรียนแล้วเดี๋ยวพอได้โยมขอก็เลยทานไป
ครับสุดท้ายนี้ให้
เหรียญหลวงปู่ผาด
ปู่ให้อะไรพรญาติโยมเลยครับตอนนี้ก็
จะกลับ